ทุกคนเราได้มาแล้วเค้กกล้วยหอมจุ่มครีมชีสกับไดฟูกุบอนาน่าก็คือบอนาน่าเนี่ยเขา X กับ CJ คือตอนนี้เราสามารถซื้อบอนาน่าได้แล้วใน CJ ทุกสาขาทั่วประเทศ คือตอนนี้มันกำลังเป็นกระแสใช่ไหม ก็คือตามหายากมากก็คือไปสาขาไหนก็คือหมด ไปสาขาแรกก็หมดจ้ะ มาเจอสาขาที่สองก็คือได้มาทั้งสองอย่างเลย มาลองหมีจุ่มครีมชีสกันก่อนเลย ไม่ใช่ช้อนแดงแต่ก็ยังเป็นส้อมแดงเหมือนเดิม ตัวเค้กเป็นรูปหมีนะ น่ารักมาก แล้วก็จะมีดริปครีมชีสอยู่ตรงฝานี่เลย จุ่มน้องหมีลงไปเลย เค้กหอมกล้วยมาก แล้วก็หนึบหนึบ จุ่มครีมชีสที่เค็มๆ ลงตัวอร่อยนะ อร่อย ตัวเค้กอาจจะไม่นิ่มเหมือนเค้กกล้วยหอมบอนาน่านะ แต่ก็อร่อยอะ ต่อไปมาลองไดฟูกุกัน ไส้ของเขาก็จะมีเส้นคูนาฟ่าเนยถั่วแล้วก็เค้กกล้วยหอม กลิ่นเนยถั่วชัดมาก แต่ไม่ได้รู้สึกถึงเค้กกล้วยหอมเลย เส้นคูนาฟ่าก็หวานไปหน่อย แต่ตัวแป้งเขาหนึบๆเหนียวๆอร่อยนะ ถ้าถามว่าสองแบบนี้ชอบอันไหนมากกว่ากันชอบตัวนี้มากกว่านะ เพราะว่าอันเนี้ยก็คือได้กลิ่นเค้กกล้วยหอมชัด แล้วครีมชีสก็เค็มๆนัวๆ ส่วนอันเนี้ยจะหวานไปนิดนึง แล้วก็มีกลิ่นของเนยถั่วมากไปหน่อย มันกลบกลิ่นของอย่างอื่นเยอะไปนิดนึงอะแต่โดยรวมก็อร่อยนะ